สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกคลิปหนึ่งแล้วนะฮะอยู่กับปฏิพัทธ์ออโต้นะครับพี่ๆทุกท่านครับถ้าเกิดเป็นลูกค้านะครับหรือว่าพี่ๆที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่นะฮะก็ฝากกด subscribe ฝากกดติดตามนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับช่องทางในการติดต่อฮะด้านใต้ description ตรงนี้ก็จะเป็น Line แอดปฏิพัทธ์ออโต้หรือว่าเบอร์โทรศัพท์สายตรงอยู่ต่างจังหวัดก็ออกได้นะครับไม่สะดวกเดินทางมาจัดไฟแนนซ์ที่ร้านเรามีบริการฝากเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านเลยและฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวด้วยนะฮะสำหรับในคลิปนี้ครับอันพาเจ้านี่มา REVO 2.4 ENTRY รถปี 2022 นะครับย้ำนะครับว่าเป็นตัวปี 2022 หรือว่า 2565 นั่นคือรถปีนี้นี่เองนะฮะคันนี้เป็นสีขาวเดิมโรงงานครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายนะฮะเรารับประกันในเรื่องตัวคุณภาพนะครับอย่างซื้อไปแล้วเนี่ยไปพบเจออะไรอย่างพวกนี้เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนเพราะฉะนั้นตรงนี้คืออีกหนึ่งเรื่องในการการันตีสินค้าของทางร้านเรา ซึ่งเรามีการดูแลหลังการขายและก็ในเรื่องของคุณภาพที่คุณลูกค้าสามารถไว้ใจในการเลือกซื้อได้เลย ราคา 529,000 บาท ไม่ 40,000 โล ออกรถ0 บาทจอง300ขับฟรีอีก3 เดือน โคตรคุ้มนะครับด้านหน้าครับก็จะเป็นตัวหน้าหมูป่าเดิมๆแบบนี้สีดำด้าน ไฟหน้านี่ใสกิ๊กเลยนะฮะแทบจะไม่มีฝ้าเลยนะครับกรอบตัดหมอกก็จะเป็นตัวสีดำด้านแต่ว่าหลอดตัดหมอกไม่ได้มีติดให้กับตัวรถนะฮะอันนี้น่าเสียดาย ไม่ว่าจะเป็นตัว change เพราะว่าอย่างตัวปี 22 เนี่ยมันจะ change ในเรื่องตัว 2.8 แต่ไม่ได้ change สำหรับตัว 2.4 ด้วย นะฮะถ้าเกิดอย่างปี 22 เนี่ย change ในเรื่องตัว 2.8 เสร็จแล้วมา change ในเรื่องตัว 2.4 ในการเพิ่มตัดหมอกมาเนี่ยอันนี้ก็น่าจะดีขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดอย่าง standard เนี่ยรถเราทราบกันดีอยู่แล้วครับว่าถ้าเกิดเป็นตัวรุ่นเริ่มต้นนะฮะหรือว่าไม่ใช่เป็นตัวพวกแบบอย่าง top แบบนี้เนี่ยก็จะไม่มีตัดหมอกใส่มาให้อันนี้ก็เป็น standard เลยนะฮะตั้งแต่ก่อนหน้านี้จนถึงปัจจุบันนะครับค่อนข้างที่จะหวงนิดนึงนะสำหรับตัดหมอกแต่จริงๆถ้าเกิดลูกค้าอยากได้เนี่ยเราก็สามารถใส่ให้ได้นะครับหรืออย่างบางคนจะสามารถไปใส่เองได้ไหมได้นะ เพราะว่ามันจะมีทั้งหลอดฮาโลเจนแล้วก็ตัวหลอดแบบ LED เครื่องยนต์สวยมากครับ สภาพด้านในเครื่องยนต์นะ ตามจุดตามซอกตามมุมต่างๆกริปเลย ฉนวนกันความร้อนหลังแผงเครื่องยนต์นะฮะไม่มีหนูแทะนะครับไม่มีขาดนะบางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นหนูแทะทั้งหมดได้ไหมไม่ได้ เพราะว่าอย่างบางทีมันก็อาจจะมีการหลุดล่อยบ้างรถมีการใช้งานครับความร้อนมันจะมีการพัดอยู่แล้วภายในตัวเครื่องยนต์เพราะนั่นนี่ก็เป็นเรื่องปกติแต่สำหรับตรงคันนี้ไม่มี แล้วก็ฉนวนกันความร้อนใต้ฝากระโปรงคานหน้าคานล่าง แก้มซ้าย แก้มขวา ตัวแผ่นเพจนะฮะระบุไว้เป็น NOV ครับก็คือจะเป็นตัว November นะฮะเดือนพฤศจิกายนปี 2021 เพราะนั้นเนี่ยเราสามารถพูดได้ว่าเป็นตัวรถโมเดลปี 2021 แล้วก็จดทะเบียนในปี 2022 แต่ก็อยู่ในช่วงปลายปีนะครับ อยู่ในช่วงปลายปีนะ ตรงนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบไฟตั้ง0 200 กับลูกค้าใหม่ แล้วก็หลักการรับประกันหลังการขายครับ เรารับประกันเครื่องเกียร์ 6 เดือน 10,000 กิโล แล้วก็รถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้นานอีก 1 ปีเต็มๆนะฮะ warranty ศูนย์ไม่ต้องพูดเยอะครับ 5 ปี 100,000 โล สามารถเช็ค service ต่อศูนย์ได้เลย ถ้าเกิดอย่างคุณลูกค้าต้องการเอาไป service ศูนย์ต่อเนี่ย หรือว่าเอาไปเช็คตัวศูนย์ต่อเนี่ย เดี๋ยวตรงนี้เราจะมี trick บอกกันหลังไมค์อีกทีหนึ่งนะครับ ยังไงก็จองไว้ก่อน ล็อกตัวรถไว้ก่อน ถ้าเกิดได้จองได้จัดไฟแนนซ์ได้ทำตรงนี้ไปได้เลยเต็มที่ไม่เสียใจแน่นอน แล้วก็คุ้มสำหรับในการซื้อหัวเดี่ยวสักคันหนึ่งซึ่งเป็นตัวรถปีนี้นะครับ สีด้านข้างครับ ตรงนี้เรามีการขัดแล้วเรียบร้อย สีเดิมสวยเสมอกันจรดทั่วทั้งคันนะฮะ แล้วก็ตัวล้อครับเป็นเวลงานแวนซ่า5ก้าน5รูนะครับ ยางก็จะเป็น 255 50 R18 นะฮะนี่ก็จะเป็นตัวยางแก้มหนานะครับ ถามว่ายางบางมีไหมมีนะ แล้วก็แม็กสามารถเปลี่ยนลายได้ ถ้าเกิดอย่าง 5 รูนี่เราก็มีครบทุกลาย TE RE CE RPF 1นะฮะ เลือกได้เลยเต็มที่นะครับ ไฟเลี้ยวโลโก้นะฮะอยู่ในตำแหน่งเดิม คราวนี้พามาดูตัวด้านในกันบ้างครับ แต่ถ้าเกิดนับกันในเรื่องตัวออปชันเนี่ย ตรงเนี้ยถือว่าเยอะนะฮะ มีแอร์แบ็ก3ใบ จอ DVD จอ touchscreen ขนาด 8 นิ้วนะฮะ หรือว่าตัวจอสัมผัสนะครับ แล้วก็ Android Auto Apple CarPlay เชื่อมต่อบลูทูธ USB 2.0 อีก 1 ช่อง แอร์เป็นแบบปรับอนาล็อกเหมือนเดิม เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะฮะ 150 แรงม้าครับ ในรหัส 2GD แรงบิดสูงสุด 343 นิวตันเมตรนะฮะ คราวนี้เนี่ยใส่อุปกรณ์ไว้ครบหมดแล้ว ตู้นะครับ อันนี้เป็น2เมตร10 ความสูงแบบ standard เลย แต่ถ้าเกิดอย่างที่เราเห็นกันมาเนี่ย รถแต่ละคันที่เราได้มีการรีวิว หรือว่าจอดอยู่ที่ร้านเราเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นตัว2เมตร10 ทั้งหมด เมตร8เลือกได้ 2 เมตรเลือกได้ 2 เมตร30 2 เมตร50 มีหมดเลย ตู้ขายกับข้าวยังทำได้ฮะ ไว้ขนแพะ ขนแกะก็ยังมีทำได้หมดเลย อันนี้ถือว่าจบจริง ๆ นะครับ ไม่ใช่ว่าจบแค่ เห็นแบบนี้ก็คือจบเลยเผื่อสำหรับอย่างบางคนเนี่ย ตู้มันอาจจะไม่ได้ตรงสเปคเขา อันนี้ก็ไม่เป็นไร เราก็สามารถมาเลือกรายละเอียดตรงนี้เพิ่มเติมกันอีกทีหนึ่งได้ ขอให้บอกก็แล้วกันนะฮะ แต่ก็ต้องจองไว้ก่อน 300 นะครับ ถ้าเกิดอย่างตัวปี 22 เนี่ย รีโว่ 2.4 จะมีแค่คันนี้คันเดียวที่อ่านได้เอามารีวิวนะครับ ส่วนล้อหลังฮะ เป็นกระทะผ่านะครับ ตัวนี้กระทะผ่าเนี่ยจะเป็นของ T-Max นะฮะเป็นกระทะผ่า T-Max ขอบ 14 นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะเห็นตัวแหนบแล้วเดี๋ยวจะร้องว้าวเกิน 8 แผ่นนะคันนี้อย่างกับเพลาลอยนะครับแต่ไม่ใช่นะเพราะว่าเขาเสริมแหนบมาค่อนข้างเยอะแต่เดี๋ยวโช้คเราค่อยไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับนี่ก็จะเป็นตัวขอบ 14 ยางมิชลิน XCD ปี 22 นะฮะเพราะนั้นเนี่ยมันเลยต้องใส่มาแบบนี้ให้มัน match นะครับเพราะว่าอย่างด้านหน้าก็เป็นตัวล้อแม็กปกติไปด้านหลังเนี่ยคือมันจะมีการเสริมแหนบมาเยอะก็ต้องใส่เป็นล้อหลังกระทะผ่ายาง XCD แบบนี้3 ตันนั่นว่าน่าจะได้นะ แต่ถ้าเกิดเกินเนี่ยไม่แน่ใจเพราะว่าถ้าเกิดเราวัดกันในเรื่องความหนาของเสื้อเพลาเนี่ยรีโว่เนี่ยมันจะเล็กกว่าอีซูหน่อยนึงนะฮะแต่ถ้าเกิดอย่าง3 ตันเนี่ยหรือว่าต่ำกว่า3 ตันประมาณ 2.7 2.8 ตันเนี่ยตรงนี้คือได้เลยนะฮะคราวนี้เรามาดูตัวด้านท้ายกันบ้างฝาท้ายเดิมครับรถไม่เคยโดนชนท้ายรถไม่เคยโดนจูบตูดมาแน่นอนนะฮะโคมไฟท้ายเลี้ยวเบรกใช้งานได้ตามปกติน้ำไม่มีขังนะฮะฝ้าไม่มีขึ้นไฟไม่มีแตกนะครับโลโก้ครบเหมือนเดิมไฟเบรกดวงที่3เป็นตัวหลอดแบบ LED ด้านหลังตู้ก็ฟิล์มกันรอยเส้นกันสะท้อนแสงสีเหลืองหลีเลี้ยวเบรกด้านบนติดทุกดวงนะฮะ คันนี้แน่นอนครับเป็นตัวโช้คไขว้เดี๋ยวเก็บรายละเอียดตรงนี้ให้ดูนะไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะมันชัดเจนอยู่แล้วเพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะลองนับแหนบคร่าวๆ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 แผ่นฝั่งหนึ่ง13 แผ่นนะฮะเอาเดี๋ยวพี่ๆลองดูได้มันเรียงมาเนี่ยชุดล่างเนี่ยคือมันจะเป็นตัวชุดเสริมแต่ถ้าเกิดชุดบนของเดิมเนี่ยมันจะเป็นแหนบเดิมจากโรงงานถ้าเกิดเป็นตัวชุดบนนะฮะแต่ข้างล่างนี่จะเป็นตัวแหนบเสริมนะครับฝั่งละ13 แผ่นนะอันนี้คืออ่านนับรวมไปเลยนะแต่ลองใต้สุดเนี่ยนะครับก่อนถึงตัวแหนบอันที่2เนี่ยไม่ได้นับนะฮะ13 แผ่นโช้คไขว้กันฝั่งละ2ตัว ครบครับจบครับซื้อได้เลย ตัดสินใจซื้อได้เลยในคลิปนี้ ไม่เสียใจแน่นอนถ้าเกิดตัวซื้อรถคันนี้ไป เราคิดกันแบบนี้ง่ายๆครับ ถ้าเกิดอย่างเราได้ปี 22 มาสักคันนี่ที่เป็นรถเปล่าเราไปทำแหนบถึงขนาดนี้เราทำเป็นตัวโช้คไขว้ถึงขนาดนี้ ไหนจะพวกแบบอย่างหูน็อตโช้คหูยึดโช้คบนอีกนะครับล้อกระทะยางแม็กจัดทรง และในเรื่องตัวความถูกต้องฮะนั่นคือการจดทะเบียนลงเล่มพวกนี้มันคือองค์ประกอบโดยรวมที่พอเวลาเราไปเสียเองเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วมันจะต้องควักเงินในกระเป๋าตังค์ออกมาจ่าย ซึ่งมันเป็นอะไรที่ไม่คุ้มเพราะนั้นเนี่ยเราซื้อในตัวรถคันนี้ราคาเดียวและจบแบบนี้ ยังไงก็ซื้อและคุ้มแน่นอนนะฮะเราดูตัวรถรอบคันกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปส่งกันหน้ารถกันสักนิดนึงโอเคนะฮะจบกันอีกหนึ่งคันนะครับสับตัวรถเข้าใหม่นะอันนี้ก็ถือว่าเพิ่งล้างเสร็จเลยอันก็เลยเอามาทำคลิปให้ดูก่อนนะครับสำหรับพวกแบบอย่างหัวเดี่ยวพวกนี้เนี่ย มันค่อนข้างที่จะไปเร็วนะครับคือหลายคนอาจจะมองแล้วลองตัดสินใจในมุมต่างๆก็มีนี่ถือว่าไม่ได้ผิดเพราะว่าราคามันค่อนข้างสูงถ้าเกิดเราดูกันแบบบ้านๆนะแต่ถ้าเกิดเรามองโดยรวมทั้งหมดของทางร้านเนี่ย มันจะเป็นเรทราคานี้หมดเลยปี 20 21 22 แตกต่างกันบ้างใหม่บ้างหรือว่าเป็น 20.20 ก็คละกึ่งกันไปนะครับแต่คราวนี้ถ้าเกิดเรามองมาแยกแบบเจาะเป็นเงินคันไปเลย ถ้าเกิดทำแหนบแบบนี้โช้คแบบนี้และยังไม่มีจองแบบนี้ จองได้เลยครับไม่เสียใจแน่นอนในการซื้อตัวปี 22 คันนี้ราคา 529,000 บาทสำหรับตัวปี 22 คันนี้ที่ทำช่วงล่างมาแล้วแต่ถ้าเกิดอย่างแบบนี้นะฮะก็ต้องมีใบวิศวะรองรับด้วยจดทะเบียนลงเล่มด้วยถามว่าทำให้ได้ไหมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะส่วนสำหรับพี่วิท่านใดนะครับที่ดูในคลิปนี้มาเห็นอันยืนกับเจ้ารีโว่ปี 22 คันนี้ 1 จอง 300 นะฮะได้ตรงนี้แน่นอนไม่ได้เน้นในเรื่องตัวเงินจองนะครับเน้นให้ลูกค้ามีรถใช้ 2 นะฮะจัดโอน 10,000 บาทฟรีให้ไม่เสียเลยแม้แต่บาทเดียวสักสลึงเดียวก็ไม่เอาฟรีคือฟรีนะครับ 3 ภาษีพรบต่อให้เป็นปีหน้าเรียบร้อยตรงนี้คือว่าเป็นส่วนสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ต้องมีติดกับตัวรถเอาไว้นะฮะแล้วก็ขับฟรีสูงสุดอีก 90 วันหรือว่า 3 เดือนนะครับเราเข้าเงื่อนไขเนี่ยเรามี 90 วันอยู่ในใจเลยแน่นอนได้อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าเราไม่ได้เข้าเงื่อนไขเราไม่มีเครดิตรายได้เราไม่เยอะมากเรามีคนกู้ร่วมแต่เราไม่มีเครดิต ไม่เป็นไรฮะมันก็จะมีเป็นตัว 45 วันรองรับเอาไว้อย่าไปคิดถึงในเรื่องตัวเลขนะครับเราคิดถึงความเป็นจริงว่าเราไม่ต้องใช้เงินออกรถแต่ยังไงเราก็ได้ขับฟรีจะบอกว่ากำขี้ดีกว่ากำตดดีกว่าไหมแบบนั้นก็คงไม่ใช่คือมันไม่มี ช่องทางในการเสียกำไรนี่มองในมุมคนซื้อนะครับเราได้รถ ใช้เงินรถ0 บาทสำหรับคนที่ไม่มีเครดิตเราได้ขับฟรีอีก45 วันเท่ากับว่าออกรถภายในเดือนนี้ไปผ่อนอีกทีหนุนปีหน้าถือว่าคุ้มนะครับกับการได้รถ1คันสำหรับลูกค้าที่ไม่มีเครดิตและกลัวในเรื่องตัวเงินดาวและต้องการฟรีดาวถ้าเกิดได้แบบนี้อันมองว่ามันคุ้มมากจอง300พอนะครับอยู่ต่างจังหวัดก็ออกได้นะครับถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าดูอย่างในคลิปวิดีโอนี้มาแล้วไม่สะดวกเดินทางมารับชมรถที่ร้านทุกอย่างตรงปกฮะไม่มีย้อมแมวนะครับไม่มีกลับลงกลับรถอะไรพวกนี้ไม่มีทุกอย่างคือตรงปกทั้งหมดแล้วก็ warranty ร้านมีให้ warranty ศูนย์เหลือเดี๋ยวที่เหลือรายละเอียดในเรื่องตัวการออกรถครับเดี๋ยวมาคุยกันหลังไมค์อีกทีหนึ่งเพราะนั้น ฝากเจ้าปี 22 คันนี้ไว้ด้วยนะฮะ สวยจริงๆนะครับ น่าซื้อจริงๆ ก่อนสิ้นปีนี้ หวังว่าจะได้เจอเจ้าของและลงรูปในหน้าเพจในเร็ววันนี้ และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ